ดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุข จักสาวจ่อยสิเฮ็ดหยังสิเฮ็ดหยังก็เฮ้ยเดี๋ยวนี้
เรื่องขับมา
ไม่ใช่มานะ
จับเห็น
โอ้ <laughs> มาบ่กินมันค่ะมันหวานให้ไก่ไปเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ทำรายการกันนะ สบายดีพี่น้อง ก็ทำนะมาสร้างนักกระตั้งน้ำมุนหาซองหาทหารศาสตร์เนาะ
เอ้ยแต่เห็นแต่หาขู่ว่าเธอตั้งน้ำแล้วแล้วบ่วะ
ภาค
แล้วเรียบร้อย
และรอบพี่น้องการฮักการ สร้างสิก่อลูกแก้วขึ้นเด้
หอมมึงน่ะขันแล้วเดี๋ยวนี้
ย่าง
ทำอะไรสิขัน
แล้วเทคานพอแล้ว
เทคานจะได้อีก
อาคันก็ใส่ลูกแก้วเด้เทคาน
เทคานใส่ลูกแก้วเทิงวงกบน่ะ
เออ
ยังสาวให้ยังก่อนน่ะ ฮะ เฮ็ดยังก็ให้สร้างน่ะ ไปย่างไปเบิ่งเฮ้ย
ไปเอาโทรศัพท์ก่อนจากก่อน ตักไปเลย
นัดกันตอนไหน เออประมาณสวยๆพู้นแล้วเพราะว่าตอนเช้ามันอากาศเย็น สิมาอัปเดตเฮือนสาวจ่อยให้เบิ่งอีกพี่น้องแต่ว่ามาแล้วนางตั้งน้ำแล้วเลย มาแต่ละเถื่อสิเจอนางอยู่เฮือน ใหม่ คือละ
สบายดีพี่น้องคือเปิดแฟลชไว้แต่น้องพี่น้อง
จับอีว่าอีจ่อยกับบ่ท่วงข่อยนัด มานี่นะ
สิไปเดทบ่
กำลังสิไปเดท
ไปเดทกินข้าวปุ้น
ไปหับของผากจาก พี่ทางนั้นแหละโอ้โหไป เฮ้ย
ใช่
เจ้าสิขี่รถออกไปบ่
เออไปเลย
ไปไปเลย เฮือนนี่ก็เจ้าขึ้นอย่างไปทางนั้น เฮือนนี้อีก ออกไปหาเฮือนใหม่ก็บ่ได้ไกลดอก
เรื่องมือหนึ่งตั้งหัวข้อนะ
วงกบเอิ้นบ้านนะ
เทพื้นเด้
โทรทัศน์เขาเลย เราบ่ได้ถ่ายอีหยังมา ว่างนะ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอย่าพาเบื่อเด้อพี่น้อง อย่าพาเบื่อกันเด้อ เพราะว่า
ไม่ได้เถื่อร้านสี่ห้ามื้ออะไร
เออยังบ่ได้ใส่ลูกแก้ว แต่ว่าห้องกัน
จ่อยแม่นะฮะ จะได้สมาแล้วเป็นแล้ว สี่ห้ามื้อยังบ่แล้วนี่
โอ้สุพักเอื้อยในล่ะ
จมพักยัง
ผักบู
ปลูกเอง
<laughs> บ่
มันจะป้าเอง
ประตูใหญ่กับประตูน้อยนะ
นี่
มันก็โต่งอยู่
นี่ใส่นี่
ใส่ลูกแก้วทางเทิง เทิงวงกบ
มา
ร้อยมาเพียงเดียว
ใส่ลูกแก้วได้ มันสามก้อนบอกว่าหรอกเนาะ
บ่เปลืองดอกห้องใส่ซ้ำ ห้องละสามก้อนลูกแก้วนะพี่น้อง เพราะว่างบนางก็บ่หลายเนาะ
เดี๋ยวเขาใส่
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีก็นางสิได้สาเพื่อน
แมน
พอมีมาแล้วก้อนหนึ่งให้ใส่บ้านบ่เฮ้ย
แมน
แต่ก็รอลุ้นพี่น้อง แล้วก็ยังแต่สาอับอันนี้
ตัวนี้มันใส่
สาอับนี่ก็ จักเขาเจ้าสิคิดแพงเท่าใดก็บ่รู้
จับ
ตอนเฮือนเฮาน่ะแพงละ700ทั้งในทั้งนอก อันนี้ก็ ยัง800-900ผู้บ่จัก
อืม
อันนี้ ทางนี้กับทางในพี่น้อง จักเขาเจ้าสิคิดเท่าใด
ห้างใส่ตัวนี้ตัวเทตัวนี้ก่อน
ห้องตัวนี้มันทันเทศเนาะคือว่าแล้วไม่แบบบ่หลายก็ได้
อืม
ต้องอัน ใส่ที่แล้วเนาะ ไม่เอียงมันจะเฮ้ยนี่
เรียก ที่หนาเด้
เออ ร้อย
อยู่ไหน
มาพี่ อันนี้ก็ทำอะไรได้ตีครับ โอ้เคยละเพิ่นจงใส่อยากได้บ้านอยู่
ใครหาเอา
จอบส่งจอบส่ง
มันเนี่ยง่ายแพง ใครไม่
เสลียงน้อยเดียวพี่น้องแต่ก็
เป็นเนาะเป็นสิ เรียน
ตะกี้เขาเจ้าก็บ่ถือดอกกันบ้านนี้ได้ยินผู้เฒ่ามา ผู้เฒ่าว่าออกมาแล้วก็ถือพี่น้องว่าประตูน่ะบ่ให้ตรงกันแต่ว่าก็ ไม่หนึ่งเนาะ ห้องประตูใหญ่มันอยู่ตรงกลางเลยนะ
อืม
ว่าเอาแล้วแล้วก็
มันสิเป็นหยังมันจะเลียงอยู่
อืมจะเรียนอยู่
บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง มันก็เสลียงอยู่มันบ่ได้ตรงคักนะ
มันบ่ได้ตรง ที่ผมมันตรงนะวงกลมตรงกันเลยก็ทำ
<laughs> จักกะสร้าง จักกะสร้างว่าอะไรเฮ้ย
ว่าให้มันตรงกันเพราะว่า
วงกลมนะฮะให้มันเสลียงกันอีก
มันจะเลียงแล้ว สั่งให้เขาเฮ็ดใหม่แล้ว
เฮ้ยจะได้สั่งใหม่แล้วนี่เนาะ บล็อกนี่
เออ นั่นสิเทคาน
เทคานใส่ลูกแก้ว
ฮะ
เออ
เออ
เทคานเทิงใส่ลูกแก้วให้ดิเฮ้ย
ใส่ลูกแก้วด้วย ที่ว่าใส่ลูกแก้วเพราะตัวใหญ่แล้ว มันบ่พอกับบ่ใส่ใส่ฟองเอียดปัด ทำมัน อืม
มันก็สิ
ประตูใหญ่บ่ได้ใส่ติ
อืม
เอ้าไม่ได้สิไง
ใช่ ใส่
บ่ใช่บ่ประตูเอียตรง
มันพออยู่บ่แม่นติจะไหลเลยเฮ้ย
อ้าว
พอติ
อ่านนะข้าเมื่อเขาเอียงเมื่อละสามอืม
3 3 3 3 3 3
แต่ ใส่แต่ตัวนี้ประตูนึงบ่ต้องใส่
บอก เนี่ยจำมันเบิดนักใส่เบิดตัวไหน
คือว่าจะไหลนะพ่อเนาะ
ก็ขึ้นไปเบิ่ง
บ่นี่นี่เบิดตัวนี้
หนึ่งกล่องสองกล่อง
3
นี่
แก๊สหนึ่งมันได้2ฟอง
อืม
มันพอมันใช้ได้ประตูใหญ่ก็ใช้ได้
ใส่ได้เฮ้ยใส่ได้
มันเหลืออีกกล่องหนึ่งพู้
ใส่ได้
พวกวงกบนะก็ใส่หมดแต่สามกล่อง วงกบนี่หมดแต่สามกล่อง แกะเบิ่ง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งวงกบนี่ นี่เด้ อันนี้ก็สามอันนี่ก็ใส่ได้อันนึง แล้วก็ในนี้อีก บ่ต้องแกะดอก มันก็คือกัน เจ้าก็ไล่เอา มันใส่ได้หมด ประตูใหญ่ก็ใส่ได้ มันเหลืออีกกล่องนึงพู้น
สาม
เออ แล้วก็สาม สาม สาม ก็ยังเหลือกล่องนึง เออ
ตัวใหญ่ มันเหลือเนาะ
เหลือก็เอาไว้
มันเหลือกล่องนึงนะ ใส่ประตูใหญ่
ตัวใหญ่
เออ มันเหลือกล่องนึง
เออ
ก็พอดีแหละ มึงบ่ใส่เบิด
ใส่หมดหกหรือบ่
หกบ่เฮ้ย ใส่เบิดหกบ่
มันเหลือ ใส่สาม แล้วตัวนี้ก็ใส่สอง
ใส่สามก็ได้คือกัน
มันก็เหลืออันหนึ่ง มันมีหกอัน กล่องหนึ่ง
ยังก็สิสาม
ใส่ได้หมด
ใส่ได้เบิด
เขาเจ้าสั่งมาครบแล้ว ลูกแก้วนี่ ส่งมาครบแล้ว
ใส่กันพี่น้อง งามสีงามนะ
ใส่ เออ
เออ เฮ้ย จักครบบ่ครบ มื้ออื่นเราสั่งกัน ลูกแก้วมานะ วงกบยังเป็นของสาวจ่อยกับตัวนี้
เราสั่งมาเกินอีก บ่ได้สั่งมาเกิน เราใส่แบบคันบ่ใส่วงกบของสาวจ่อยนี่ก็ใส่ลูกแก้วเต็มเลยนะ
เออ แม่นใส่ลูกแก้ว
แต่ประตูตัวนี้บ่ได้ใส่เด้
บ่ได้เหลือได้ นี่ก็ใส่ได้นี่
คันใส่ตัวนี้นะ ทางนี้สิบ่ได้ใส่
เออ อีจ่อย ใส่ตัวนี้ ตัวนี้บ่ต้องใส่ ของมันเป็นอัน
ห้องครัวเนาะ สิออกห้องครัวอยู่ บ่ต้องใส่ก็ได้ดอก
ใส่ห้องนี้ เอาสามลูก ตัวนี้ก็สาม
เดี๋ยวใส่ช่องลมแบบนี้
ฝุ่นเขา ขี้ฝุ่นเขา สิไปใส่ช่องลมเนี่ย มึงไปบอกช่างหมวยเด้
ทางนี้บ่ต้องใส่ก็ได้ดอกช่องลมเนาะ
ไปเลย
ทางนี้เนาะ
บ่ ยังใส่ลูกแก้ว
คันใส่ช่องลมยังขี้ฝุ่นเข้าแหละ
ขี้ฝุ่นเข้า มึงไปใส่หยัง
มันโต่ง
เงินพอก็สิก่อน น้ำมันสิก่อน ตัวนั้นสิเฮ็ดตำลังคนกลัว เงินพอซะเดียวนะ
อิหยังนะ เราว่าหยัง
คันเงินพอมันสิก่อทางหน้าบ้าน แทนที่มันสิเฮ็ดเฮือนครัว มันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มันสิไปเฮ็ดหน้าบ้านก่อนพี่น้อง
หาบ้านต้อนรับแขกก่อนบ่
เฮ็ดห้องยังรับ
จักยามใดหน้าบ้านนะพี่น้อง เงินสิสร้างยังบ่มี หรือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อยากซ่อยนาง หรือว่าจังได๋ก็
ก็
ติดต่อมาได้เด้อพี่น้อง
ถ้าเฮาเฮ็ดทะเบียนมันยังบ่พอพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อ อันนี้ก็
ไปเรื่อย
อันนี้ก็หมดเป็นแสนแล้วเด้นี่ คันบ่กว่า
เฮ้ย
ฮะ
ๆ ว่า
300 เนาะ
คันนั้นสิก่อนี่
เออ สาวจ่อย วงกบนี่เท่าใด วงกบนี่ ซื้อนะวงเท่าใด
บ่ฮู้ เราก็ต้องถาม
เอ้ยเป็นคนสั่งมาเนาะ
แม่น
บ่ กีบหนึ่งละ 500 บ่ คือ 300
กีบละ 300 ติ มันบ่ได้แพงปานใด
เอาธรรมดาเด้ออีจ่อย บ่ต้องเอาหรูหรา
ตัวนี้
โอ้ย ได้เงินก็เอาหรูหราโลดแหละ
ตัวนี้เขาสิต่อเป็นไม้ มัน
บ่ แม่นเฮือนเฮาน่ะก็งามอยู่เฮ้ย
เฮ็ดแนวใดนะ สาวจ่อยเว้าแนวใดนะ
เขาสิเอาไม้มากายเด้ เขาสิตีโค้งพุ้น ตัวนี้เขาสิต่อสันไม้เลย บ่มี คือซอง
ไม้อยู่ไสมากาย
เออ ไม้กายขึ้นเทิงน่ะนะ ขึ้นเหยียบ
นะ ก่อประตูนี่เด้ ทางห้องพี่น้อง ก่อไว้ให้มันติดกับไม้นะ
เพราะมันบ่มีคือ
เออ
เข้าตัวเลย
เออ มันบ่มีคอซอง
แต่ถ้าหาสิบ่เฮ็ดนั่นมันสิย้วยพี่น้อง
เออ มันสิย้วย
แม่น ต้องเอาไม้นี่
มันสิสุด มันสิย้วย
แม่น ก็สิต่อขั้นตอนนะ ต่อยาว
มื้อนี้บ่ได้แอ้มอยู่บ่มื้อนี้
เนี่ยเฮ็ดซุมแล้วก่อนสิแอ้มเอา
เออเนาะ เทคานแล้วซะก่อน เทคานเทิง เทคานเทิงแล้วจังสิแอ้ม ถือว่าก็ธรรมดาอยู่ ซ่างบ่ได้หลาย
เกี่ยวนะ บ้านบ่สั่งมาเหลือก็เอา
บ่ได้ใส่ขัง บ่ได้ใส่ ก็ขึ้นเลย
บ่ใส่บ่
บ่ใส่ สิใส่เฮ็ดหยัง เพราะมันบ่พออยู่แล้ว คันใส่ก็มันบ่พอ ทางนี้สิเฮ็ดเฮือนครัว สิไปใส่หยังก่อขึ้นโลดแหละ
นี่ฮะ ใส่ทางหัวนี่
ใส่แต่ทางหัว
มันเป็นห้องสาวจ่อยเด้อพี่น้อง ผู้บ่าวทางใดอยากเข้ามาก็เข้ามาได้
ห้องส่วนตัวพี่น้อง บ่ให้ไผ บ่ให้ไผ
อ้าว บ่ให้ไผเข้ากัน
บ้า เด็กสิบุกของนอนโตอยู่
สีหยัง สิแต่งห้องสีหยังนี่
เฮ็ดเทพื้นแล้วนะ สิปูพื้นตะกะโลพี่น้อง
สิเอาใส่ เอาลายตากะโลบ่เอาอันกระเบื้องตากะโล
แม่น เป็นลาย
มันมีสั่งแต่กระเบื้อง
ใส่เครื่องของเด้
บ่ยากดอก
แม่น
เรื่องกระเบื้องอีหยังก็แต่เขาเรียกว่ามีเงิน
ถ้ามีเงินนะ
บ่ให้บ่หลายสีก็ขึ้นไปเอาปากซองก็ได้ ปากซองมีแต่สีงามๆเนาะ ในทางขวามือหม่องไอ้กินน้อยซื้อน้ำจับนะ
เออ งามเด้อ เออ
พอเขาลงมาส่งเลย ห้องเอาลายเนาะ เป็นอะไรกัน ตอนในเฮือนเขาเจ้าก็ลงมาส่ง ห้องเบิดตั้ง 15,000 หมื่นกว่า
อีแม่นั่นแหละปูพื้นตะกะโล
เออ เพิ่นอยากได้สีหยังก็เอาโลดแหละ
สีฮ้อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นฮ้อน สีฮ้อน เพิ่นฮ้อน แต่พื้นตะกะโลเด้
เขาบ่ให้ทาสีแดงเลยสาวจ่อยเฮือนนี่ เขาบ่ให้ทาสีแดง หม่องเจ้าว่าสิทาสีแดง เขาบ่ให้ทา เขาว่าสีเลือดมันบ่ดี เอาสีส้มสีชมพูมันจั่งงาม
มันสิทาใส่
หม่องลาวเว้าทาอันนี้นะ แผ่นเรียบตัวนี้ อย่าไปเอาสีแดงเด้ เอาพวกสีชมพู
ทาสีแดง
บ่ มันก็บ่งามเด้สีแดง จักมันเป็นอะไร เอาสีพวก
พวกน้อยมันเท่าไหร่บ่
หยัง
สีทา
100 200 300 500 แล้วก็ 200 ก็พอ 300 ก็พอ
อ่ะ แบบอันหนึ่งสิบ่พอติ
ถ้าอันนี้นะ
เออ
กูก็ 300 พอ เหลืออีก
เนาะ ปุกเดียว
ของเขาเอาผสมน้ำเด้
เออ
บ่แม่นว่าสิมีแต่สี
ปุกละ 100 บ่แม่นบ่เฮ้ย
แม่นะ ไปเฮือนหมู่นะ แล้วไปนอน
เออ ปุกน้อยเนาะ
แล้วไปเฮือนหมู่นะ แล้วไปนอน บ่องไฟปูพื้นตะกะโลเลย เพิ่นก็ไปนอน ความ
มันเย็นบ่
เพิ่นว่า
บ้านนี้ก็เย็นอยู่แล้ว
ไปเล่นแล้วไปปู เฮือนเขาปู
กระเบื้อง กระเบื้องสีตากะโล
ไปนอน สัตว์มันเย็น
เออ มันเย็น มันมีแฮงเพิ่นว่า
บ่ ปูสีหยังมันก็เย็นอยู่แล้ว คันเฮือนดินนี่นะ
อันนั้นสีหยังมันก็สิบ่เปื้อน
โอ้ย คันสีบ่เปื้อนก็เห็นแต่สีดำนั่นแหล้วข้อยว่า
บ่ มันก็มีหลายสี แต่มึงอย่าไปเอาเด้อ สีกันเฮือนพุ่น โอ๊ย
มีแต่ขี้ฝุ่น
เห็นขี้ฝุ่นทุก
เม็ด เอาแบบเป็นไม้บ่ ลายแบบเป็นไม้นะ ก็งาม
ลายแบบเป็นไม้ก็ดีคือกัน
ข่อยแน่ว่าอันนั้น ข่อยสิมาปูเฮือนข่อย
เอาสีแบบพวกสีทะเลนั่นก็ได้สาวจ่อย
สีทะเลน่ะงามนะ
เออ สีทะเลมันก็มี
ชมพูน่ะ ลายไม้มันซุมื้อ คำบ่มักได้ซุมื้อ ลายไม้คำบ่มักมื้อนี้
บ่มัก
ลายดอกไม้แล้วเขาบ่มักคู่มื้อนี่นะนาง
ก็เขาก็บ่ค่อยเอากันแล้ว
พี่น้องเขาฮิตกันเด้
เขาบ่ฮิต เอาแต่เจ้าของมักโลดนะ บ่แม่นว่าถ้าให้เขาฮิต
สิเอาแบบเป็นไม้แล้วมันสิงามพี่น้อง
เออ มักแบบใดเอาโลด
เอาแผ่นใหญ่ๆ โลด
มันจั่งเต็มเวลอยู่บ่
บ่ มันก็งามแบบหนึ่งได้แผ่นใหญ่ มันมีแต่แบบ 80 ก็มีอยู่เลย
มีคือว่า
40 เนาะ ในเฮือนน่ะเนาะ หนา 40 เนาะ
ใกล้สิแล้วหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย สาวจ่อยเริ่มสิตกแต่งเฮือนแล้วแหละ ยังบ่ได้ปูก็ได้ ให้เพิ่นตกแต่งไว้ก่อน เบิ่งข้างนอกพี่น้อง มื้อนี้ช่างเพิ่นก็สิเทคานเทิงเนาะ เทคานเทิง เทคานเทิงแล้วก็เทขึ้นไปแล้วก็สิติดลูกแก้ว จั่งสิมาคั่นห้องสาวจ่อย ดินบล็อกก็ยังบ่หลายปานใด ก็สั่งเพิ่มเรื่อยๆ เลยเนาะ ร้านบ่ได้ไกล ย่างไปก็ฮอดร้านก็ได้ ใกล้ความเป็นจริงขึ้นนับมื้อนับมื้อนับมื้อพี่น้องเอ้ย ให้มันทันเดือน 4 นะ แนวใดก็ได้ ไวบ่ไวก็ต้องเร่งช่างนำ ให้เขาเฮ็ดให้ไวๆ เนาะ เพราะว่าเพิ่นสิขึ้นเดือน 4 ยังอีก 15 มื้อก็ฮอดเดือน 4 เนาะ ยังอีก 15 มื้อ อันเพิ่นเว้าสิปูกระเบื้องนี่ก็เพิ่นเว้าไว้ก่อนนะ แต่ตอนแรกก็แค่ให้เขาเจ้าสาบแล้วก็ขึ้นเลย ให้เขาเจ้าสาบแล้วก็ขึ้น หยัง
ได้ละพี่น้อง
ไปพี่น้อง ขอ
พ้อกันคลิปหน้า
อัปเดตไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง
อัปเดตใหม่ อย่าพาเบื่อช่องน้องสาวหล่านะพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้า
อัปเดตคู่มื้อ
สบายดี